สวัสดียามเช้านะคะ ตอนนี้เมฆมันบังพระอาทิตย์ แต่ก็ยังพอไอ้นี่วันนี้เมฆสวยนะคะอากาศยามเช้าวันนี้เมย์ปั่นจากหน้าหมู่บ้าน เข้าไปนะคะ ตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายเพราะเห็นมันสายแล้ว วันนี้เลยแต่ดูอากาศมันก็ยังสวยอยู่นะ ก็เลยเอาซะหน่อยค่ะ ไปนะคะ ปั่นเข้าหมู่บ้าน แล้วหลบรถ มานะคะเข้าไปค่ะ รถเข้าข้างในกันนะคะพี่น้อง อากาศก็สดชื่นนะคะเพราะว่าตอนกลางคืนฝนตกทุกวันตอนนี้นะคะ ฝนตกทุกวัน ก็มารับอากาศเล็กน้อยออกกำลังกายกันนะคะ นะคะ อากาศดีอากาศสดชื่นค่ะ ท้องฟ้าเริ่มเปิดแล้ว ฟ้าเปิดแล้วนะคะ ก็ ไปออกตามซอยกันนะคะ ออกซอยโน้นซอยนี้ เฮ้ยเช้า อากาศดี แดดเริ่มออกแล้ว วันนี้นึกว่าจะไม่ได้เจอแดดแล้วเนี่ย ปั่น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  ปั่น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  ปั่นไปคุยไปนะคะกลัวรถก็กลัว ฮะ ต้องตาดีๆนะคะในหมู่บ้าน รถเริ่มซาแล้วล่ะค่ะเพราะว่า สายแล้วคนก็เริ่มไปทำงานกันเยอะแล้วนะคะแต่ถ้าช่วง6 โมงถึง7 โมงนะคะก็จะเยอะมากค่ะ ผมว่าจะคล้ายซอยอ่ะ เพราะจุดนี้แบบ รถอะไรก็แบบไอ้นี่หมดแล้วเนาะ มันก็ต้องมาผ่านซอยเลนหมดเลยอะค่ะเพราะฉะนั้นแบบ มันก็จะไอ้นี่มากเลย รถมันก็จะเยอะ เพราะใครๆก็ถ้าเราผ่านมาหน้าหมู่บ้านใครๆก็จะออก <laughs> มาหน้าหมู่บ้านนะทุกซอยนะคะ ทุกซอกทุกซอย โอ้บรรยากาศสวยมากค่ะ ลมพัดลมพัด ลมพัดลมพัด ลมพัดอากาศดีมากเลยค่ะ เมฆนะคะท้องฟ้าเมฆเคลื่อนตัว เห็นไหมเอ่ย บ้านนี้ทำศาลพระภูมิชั้นบนนะคะ สวยงามค่ะ โอเค แล้วก็ ปั่นออกตามซอยไปนะคะ ท่านนี้ บ้านนี้ก็สวย ต้นไม้ร่มรื่นนกร้องเพราะว่า บ้านไหนมีต้นไม้ช่วงไหนมีต้นไม้นะคะพวกแบบสรรพสัตว์ก็ได้อยู่อาศัยกันนะเนาะ พักพิงใต้ร่มเงานะคะ จะประจบซอยเมนนะคะเดี๋ยวต้องดูรถก่อน ค่ะ ออกตรงนี้แล้วนะคะพี่น้องค่ะ มีบ้านประกาศขายนะคะบ้านเดี่ยวแต่มีเห็นแบบขายตั้งนานแล้วเนาะ ไม่รู้แบบยังไงนะคะ เอก็ปั่นมาตอนนี้กำลังเข้า บ้าน ปั่นเข้าบ้านแล้วนะคะ อันนี้เมย์ปั่นจากแบบซอย จะเป็นหอพักนะคะ ซอยด้านหน้า ปั่นจากซอยด้านหน้านะคะเข้าหมู่บ้าน ซอยตรงเข้าบ้านเมย์เลย อันเมนจะอยู่ติดถนนนะคะอยู่ติดถนนหลักก็คือเป็นถนนเมน มาอยู่แรกๆนอนไม่ได้เลยค่ะเราไม่ชินเคยอยู่บ้านเดี่ยวแบบในซอยลึกๆกันเนาะ แล้วก็พอมาอยู่ตรงนี้แบบบ้านนี้แบบมันใกล้แบบใกล้ที่ทำงานแล้วก็เด็กๆแบบไปโรงเรียนสะดวกไงไปเรียนกันในตัวเมืองอะแต่บ้านเก่ามันต้องมีรถออกมามันซอยลึก เป็นบ้านเดี่ยวแต่ว่าซอยลึกมาก เวลาเด็กเลิกเรียนอะไรลำบาก ก็เลยมาซื้ออยู่ที่นี่มันสะดวกแต่แบบ มันเป็นอาคารที่แบบไปขายของขายอะไรพวกนี้มันก็จะแบบจ้อแจ๊กจอแจมันก็ดีแบบถ้าเราแบบ ค้าขายแต่ช่วงนี้ตั้งแต่ โควิดมานะคะ2 ปีมาเนี้ย อะไรก็ไม่ดีเลย ร้านขาย ของวันนี้วันพระ เขาก็มาซื้อของไปใส่บาตร ไหว้พระ ดอกไม้ เดี๋ยวเมย์กลับบ้านก่อนให้ออกมา ไปอาบน้ำเก็บทำความสะอาดหิ้งก่อนนะคะ โอ้ยตอนนี้ นี่ก็ ใกล้ถึงบ้านแล้วนะคะติดรถน้ำแข็งอยู่ จอดแป๊บนึงรถมา จะข้ามฟาก จะข้ามฟากเพื่อเข้าบ้าน รถมาข้างหลัง โอเคค่ะ <laughs> ถ่าย ติดรถน้ำแข็งนะคะเข้าบ้านบ่ได้นะคะรถใหญ่ก็ตามก้นมา <laughs> รถใหญ่จี้ก้นมานะเห็นบ้านเมย์ที่มีต้นไม้อะค่ะ มีต้นไม้หน้าบ้านนะคะ แต่ช่วงนี้แบบเพลี้ยมันลงอะค่ะต้นไม้แบบไม่ค่อยจะไอ้นี่เลยอะมันค่อยจะแบบตายอะนะคะ ต้องคอยเปลี่ยนดิน แล้วแบบช่วงที่แบบบางทีเมย์กลับบ้านอะไม่อยู่อะ ไม่มีคนดูแลลูกเขาก็ไปทำงานกันกลับกันมืดค่ำ ปล่อยต้นไม้ตายหมดดูดิรถใหญ่ มาจอดฝั่งหน้าเราจะข้ามก็ไม่ได้เพราะเราไม่เห็นรถฝั่งตรงข้ามไง แล้วก็มีรถสวนมาเสร็จเลยเรา โอเคนะคะ ถึงหน้าบ้านแล้วนะคะ มีต้นไม้นะคะนะ นี่ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย